สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วในคลิปนี้นะคะ วันนี้วรดาจะขอรีวิวสินค้าที่ตลาดนะคะ ภายในร้านของวรดานะคะ ไม่มีผู้คนเข้ามาเลยนะคะ วรดาขออนุญาตถอดแมสนะคะ ยังไม่มีลูกค้าเข้ามา คนเข้ามาในร้านก็ไม่มีนะคะ ยังเช้าเช้าหาลูกค้าก็ยังไม่มีนะคะ ก่อนอื่นวรดาก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกคนนะคะ ที่กดไลค์กดตามกดติดแชร์และซื้อของให้วรดาเรื่อยมานะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอฝากช่อง YouTube น้อยๆหรือร้านค้าน้อยๆของวรดาด้วยนะคะ ขอบพระคุณแม่ๆทุกคนที่อุดหนุนนะคะ วันนี้วรดาก็มีกางเกงนะคะ กางเกงผ้าหมี่นะคะ ตัดแบบใหม่มานะคะ ตัดแบบใหม่นะคะ มีกระเป๋าด้วย หัวยืด เอวยี่สิบแปดใส่ได้ถึงสามสิบสองนะคะ ยาวตัวนี้ยาวสามสิบนะคะ ตัวนี้ขายเทราคานะคะ ขายแค่ตัวละแปดร้อยบาทนะจ๊ะ ปกติเราซื้อผ้าชิ้นหนึ่งก็หกร้อยแล้วนะคะ หกร้อยเจ็ดร้อยแล้วนะคะ แต่เราขายสำเร็จรูปนะคะ ตัวละแปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ เนี่ยค่ะ กางเกงใส่อยู่บ้านสบายจะเป็นเป็นผ้าคามแท้ผ้าหมี่นะคะ ตัวละแปดร้อยบาทจ้า วรดาผ่านไปเลยนะคะ อันนี้ก็ยาวกว่านะคะ ใส่ได้ อ่า ยี่สิบหกถึงสามสิบนะคะ ตัวนี้ทำรุ่นใหม่เลยนะคะ เอว เอวตรงนะคะ แต่ข้างหลังเป็นสมอกนะคะ เอวตรงข้างหลังเป็นสมอกนะคะ วรดาจะให้ดูนะคะ เอวตรงค่ะ เอวตรงข้างหลังเป็นสมอก ใส่ง่ายค่ะ ใส่ยืดได้สุดเลยนะคะ ยืดได้สุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง ใส่ได้สบายนะคะ สามสิบสอง สามสิบสี่นู่นแหละ เพราะว่ากว้างนะคะ ในราคาเดียวกันนะคะ โอ้ยลืมลืมขอโทษ สามสิบถึงสามสิบสี่นะคะ เอวตัวนี้ สามสิบถึงสามสิบสี่ เพราะมันยืดออกได้นะคะ ยืดออกได้ เพิ่งตัดมาใหม่นะคะ ตัวนี้ใหม่ล่าสุดเลย แต่ละคลิปแต่ละคลิปสินค้าจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราขายทุกวัน ขายเรื่อยๆ ขายเรื่อยๆ ก็มีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละค่ะ ที่อุปการะวรดานะคะ อันนี้เอวสามสอง สามสองถึงสามสิบห้านะคะ ใส่ได้ตัวใหญ่นะคะ ลายสวยนะคะ สม็อกหลังเหมือนกันนะคะ ขายในราคาเทแล้วนะคะ มีกระเป๋าใส่ด้วย แค่แปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ยาวค่ะ ตัวนี้ยาวสามสิบสี่นะคะ เพราะว่าแล้วแต่หน้าผ้า ถ้าหน้าผ้ายาวก็ได้ยาวนะคะ หน้าสั้น ผ้าสั้นก็ได้สั้นนะคะ แต่เหมาะพอดีเราใส่อยู่กับบ้านนะคะ ไม่ต้องไปใส่ยาวมาก ใส่พอดีพอดีขนาดนี้แหละค่ะ ใส่พอดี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 ขนาดนี้เลยนะคะ นี่จ้า อันนี้ก็สวยนะคะ นี่ค่ะ ขายาวเหมือนกัน ยาวสามสิบสี่ครึ่งนะคะ สามสิบถึงสามสิบสี่ใส่ได้นะคะ ยืดออกลายสวยงามมากนะจ๊ะ มันเป็นผ้าไทยผ้าหมี่ ผ้าคามแท้ handmade เลยนะคะ ใส่สวยใส่สบายใส่อยู่บ้าน ในคลิปนี้จะมีแค่สี่ตัวนะคะ เพราะว่าตัดมาเรื่อยๆขายไปเรื่อยๆเห็นไหมคะ เอวยืดนะคะ เอวยืดใหญ่ใหญ่กว่าวรดาอีกนะคะ ตัวนี้ใส่ได้สบายสบายสบาย สามสิบสามใส่ได้สบายเลยนะคะ หัวตึงตึง เริ่มจากสามสองถึงสามห้านะคะ เอวที่ใส่ได้ความหมายที่ยืดออกนะคะ นี่ค่ะ กระเป๋ามีเรียบร้อย ใส่โทรศัพท์ ใส่สตังค์ใส่ไปไหนก็ได้นะคะ สวยงามค่ะ ผ้าคามไม่ต้องกลัวว่าใส่ไปแล้วจะไม่สวย สวยงาม เป็นของไทยเรา ของไทยเราช่วยไทย อุดหนุนคนไทย เศรษฐกิจประเทศไทยจะได้ดีขึ้นนะคะ ช่วงนี้ยิ่งเกิดโรคโควิดทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องช่วยเหลือกัน ท่านใดที่มี ท่านใดที่รวยก็เมตตาคนจนช่วยเหลือนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกคน สองสามวันก่อนวรดาก็ขอบพระคุณคุณแม่ ขอบพระคุณคุณแม่ คุณแม่ท่านหนึ่งนะคะ ท่านเป็นคนจีนอยู่กรุงเทพ อ่า ท่านโทรมา ท่านก็เห็นวรดาไลน์แบบนี้แหละ ท่านเห็นสินค้า เห็นผ้าถุงวรดาทั้งหมด เป็นดักแด้ ท่านชอบ ชอบ แต่ท่านก็บอกว่าท่านเยอะ แต่ท่านก็เลยซื้อให้วรดา ไปทั้งหมดในลาวเลยนะคะ หกผืนค่ะ ท่านก็ให้วรดาเก็บไว้ เพราะว่าท่านก็จะโอนเงินมา ท่านก็กำลังเตรียมการนี่ วรดาก็ขอบพระคุณท่านนะคะ ที่อุดหนุนท่านก็บอกว่า โอ้สงสารวรดา วรดาก็ขอบพระคุณท่านนะคะ อันนี้ก็เป็นดักแด้นะคะ ดักแด้ ดักแด้ อันนี้ลายมาใหม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นไอกระตุยนะคะ แต่เขาขายในราคาเหมือนกันนะคะ แค่ผืนละแปดร้อยบาทนะคะ ไม่ขายแพงค่ะ ตอนนี้สินค้าไม่ขายแพง อันนี้เขาเป็นสองตะกอนะคะ สองตะกอสวยงาม อันนี้ก็ลายมาใหม่ แล้วขายเดี๋ยวนี้แค่ผืนละห้าร้อยห้าสิบเท่านั้น ไม่ได้ขายแพง ได้กำไรบางครั้งก็แค่ค่าน้ำมันรถค่าขนส่งมานะคะ เอาเท่านั้น ถ้าสนใจผืนไหนชิ้นไหนก็โทรหาวรดาได้นะคะ ส่งเบอร์แคปหน้าจอมา แต่อยู่ในคลิปของวรดาก็มีทุกคลิปนะคะ ทุกคลิปที่ลงเป็นผ้าชิ้นผ้าอะไรหลายๆอย่างนะคะ ในวันนี้วรดาก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนขอบคุณที่ดูแลวรดาที่โทรหาโทรถามนะคะ วรดาจะเร่งจัดของให้ทุกคนให้เร็วทันใจที่สุด ถ้าวันไหนที่ทันในวันนั้นๆที่โอนเงินวรดาก็ส่งเลย ถ้าวันไหนไม่ทันก็ขอโทษด้วยนะคะ จะส่งเป็นวันหลัง แต่รับรองรับประกันว่าของไม่ผิดหวัง เพราะวรดาจะคัดจะดูแลให้ แล้วก็ไม่นานเกินรอ ที่อื่นจัดบางที สาม สี่ ห้า วันยังไม่ได้เลยนะคะ แต่ของวรดานี่เป็น ร้านเล็กๆ แต่ก็ถือว่ามีคุณภาพพร้อมที่จะจัดส่งให้เร็วๆนะคะ ก็ดูแลลูกค้าทุกคนใส่ใจทุกทุกคนนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอบพระคุณทุกคนนะคะ จากใจจริงของวรดาผ้าครามนะคะ มีเบอร์โทรด้านบนทุกอันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาด้วยนะคะ วรดาจะได้ไลฟ์สด ผ่านเกณฑ์ได้ไลฟ์สดนะคะ ขอบพระคุณทุกคนค่ะ